สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามที่ช่อง กดไปที่ช่องแล้วไปดูหน้าหลักกับวิดีโอ เลือกวิดีโอแล้วดูคลิปต่างๆ สองร้อย คลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องเกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญโบราณหายากราคาแพง ที่จะรวบรวมมาจากทั่วโลกให้ทุกท่านได้ชมฟรีไม่มีกั๊กนะครับ ให้เวลา สาม วิกดหยุดอ่านเองนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ ผ่าน มาดูทีละภาพนะครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ ขยายให้แฟนคลับ YouTube ผมนะครับ สังเกตนะนี่คือกระดุมเม็ดลงยาเป็นรูปช้าง ลักษณะการลงยากับสีต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยเป๊ะเหมือนในยุคสมัยนี้ ตัวนี้คือของเก่าแน่นอนครับ แล้วช้างอยู่ในสมัยรสี่พานชฎาสมัยรสี่แน่นอนของหายากครับ ขอบอกเลยว่าซื้อแล้วคุ้มครับนะ อยากดูนานๆก็กดหยุดดูเองนะ ผมจะเลื่อนอย่างละสามวิ เพราะทุกคนจะได้ดูกันอย่างเต็มอิ่ม หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเองนะ มา เอาใจแฟนคลับ YouTube ช่องผม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ดูกระดุมทีละเม็ดชัดๆ หนึ่ง สอง สาม เลื่อน หนึ่ง สอง สาม เลื่อน เราจะไม่ให้ YouTube นานเกินนะครับ เราเน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำ หนึ่งวิ สองวิ สามวิ กดหยุดดูเองแล้วนะ หนึ่งวิ สองวิ สามวิ หนึ่งวิ สองวิ สามวิ ผมนับสามวิก็ช่วงที่ผมนับก็กดหยุดดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ หนึ่งวิ สองวิ สามวิ เลื่อน ถ้าทำแบบนี้ครับ เราจะประหยัดเวลามาก จะได้ดูแต่เนื้อเนื้อไม่มีน้ำ ประหยัดเวลาชีวิตท่านครับ ทำงานแป๊บนึงออกมาดูคลิปผมก็จบละ กลางวันกินข้าวแป๊บนึงมาดูคลิปผมเดี๋ยวก็จบละนะครับ เห็นไหมคลิปผมแค่สองนาทีกว่าๆเอง อยากชมเหรียญวันละยี่สิบเหรียญนะครับ ชมฟรีไม่มีกั๊ก เนื้อเนื้อไม่มีน้ำประหยัดเวลาท่านต้องช่องนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ